สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ปิดตำนาน ยี่สิบ ปี สำนักข่าวชื่อดัง ประกาศเลิกจ้างพนักงานทั้งหมด ถือว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการสื่อเมื่อ Post Today ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีข่าวการปิดในส่วนของสื่อ Printing โดยยังคงส่วนของออนไลน์เอาไว้ แต่ถ้าว่าล่าสุดนั้นเป็นที่ยืนยันแน่ชัดแล้ว ว่าในส่วนของกิจการออนไลน์ที่ดำเนินอยู่นั้นก็ได้ปิดตามกันไปด้วยเช่นกัน ซึ่งโดยมีการประกาศเลิกจ้างพนักงานทั้งหมด ซึ่งปัจจุบันนั้นมีราว ยี่สิบ คน มีผลตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้เป็นต้นไป สำหรับสาเหตุในการปิดกิจการตามที่บริษัทได้แจ้งก็คือ เกิดภาวะขาดทุนเป็นหลัก เพราะปัจจุบันการแข่งขันมันสูงมาก แม้จะหันไปปรับตัวทำออนไลน์แล้ว แต่ก็ยังคงต้านทานการแข่งขันที่ทวีความรุนแรงขึ้นมาไม่ไหว แม้แต่ตัวพนักงานเองก็ต้องปรับตัวจากที่เคยทำแต่สื่อกระดาษ ก็ต้องมาทำคลิปหรือทำวิดีโอด้วย ซึ่งสิ่งที่ถือว่าเป็นการปรับตัวทั้งตัวสื่อและอาชีพสื่อด้วย และการปิดกิจการในครั้งนี้ ก็มีทั้งการขายหัวและขายตัวตึกด้วย โดยยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าจะมีใครมาซื้อกิจการต่อหรือไม่ ขอขอบคุณข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ